สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยายจะพามาเฮ็ดอาหารไทยง่ายๆอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ก็คือหมูไข่พะโล้นะคะ หมูของเย้านี่จะเป็นส่วนขาหมูนะคะ พี่น้องขาหมูที่เลาะกระดูกนะคะ หั่นเป็นท่อนไว้ค่ะ พี่น้องเย้าเอามานะคะ มันสะดวกในการเฮ็ดนะคะ ไข่นะคะงามแน่บ่งามแน่ค่ะ พี่น้องนะคะแล้วก็จะมีเครื่องพะโล้ค่ะนะคะเอ่อโป๊ยกั๊กอบเชยรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ สไตล์บ้านๆแบบเดิมค่ะนะคะโดนๆเฮ็ดเทื่อนึงเด้อจ้าพี่น้องนะคะมาค่ะ ก่อนอื่นค่ะคั่วก่อนค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เย้าใส่น้ำมันลงไปนำนะคะพี่น้องเพราะว่าในกระทะอันเนี้ยเย้าสิผัดไข่นำค่ะแล้วก็ขาหมูนำค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดแบบง่ายๆบ่ต้องหลายขั้นตอนค่ะรวบรัดไปเลยค่ะ นะคะ การที่เฮาผัดเครื่องพะโล้นะคะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้ เวลาเฮาพะโล้แล้วมันหอมน่ากินนะคะแต่ว่าพะโล้ของเย้านี่สิบ่ใส่อย่างหนึ่งก็คือผงพะโล้นี่จะบ่ใส่เลยนะคะพี่น้องหนึ่งใส่แล้วน้ำมันขุ่นนะคะเย้าก็เลยบ่ชอบปานใดนะคะพี่น้องแต่ว่า เจ้านายก็แล้วแต่คนเฮ็ดนะคะเฮ็ดจั่งใดแล้วก็กินได้ค่ะนะคะ หลังจากเย้าผัดนะคะเครื่องพะโล้แล้วเรียบร้อยค่ะทีนี้เย้าก็จะเอาหมู นะคะในขาหมูใส่ลงไปค่ะ นะคะ รวนผัดให้สุกค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปในนิดนึงค่ะเพิ่มสีสันนะคะ นะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาใส่หม้อพะโล้ไว้ค่ะ เอาใส่ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปเลยค่ะนะคะ จากนั้นค่ะเข้ามาผัดไข่ต่อค่ะรอไว้ในช่วงที่เฮาเคี่ยว ขาหมูอยู่นะคะพี่น้อง นะคะ ใส่นี่เหมือนกันค่ะซีอิ๊วดำนะคะผู้ใดที่ใส่ผงพะโล้นะคะให้ใส่ช่วงนี้ก็ได้ค่ะช่วงนี้เฮาผัดไข่จักหน่อยนึงนะคะให้มีสีสันนี่ค่ะพี่น้องนะคะก็ใส่ผงพะโล้ผัดลงไปนำเลยค่ะนะคะ การที่เรานะคะพี่น้องการที่เราผัดไข่นะคะข้าวผัดไข่ใส่กับ ซีอิ๊วดำนะคะไข่จะสีสวยนะคะเวลาเขาเผ็ดพะโล้ไข่เขาสวยงามน่ากินค่ะพี่น้องนะคะเอาละค่ะพักไว้ก่อนค่ะรอขาหมูสุกนะคะหรือว่าเปื่อยจะข้าวหนึ่งเดี๋ยวค่อยมา ใส่ไข่ลงไปค่ะ ขาหมูนะคะพี่น้องเฮาก็เคี่ยวไฟกลางๆไปนะคะเพื่อให้ขาหมูเราไม่ กระด้างนะคะอย่าเปิดไฟแห้งเกินไปค่ะนะคะช่วงที่เคี่ยวก็ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็จากนั้นตามด้วยซีอิ๊วขาว นะคะ เพิ่มความหอมซื่อๆนี่แหละค่ะ นะคะ เพิ่มซีอิ๊วดำอีกจักนิดนึงเฮ็ดสีนะคะ พี่น้อง จากนั้นคนแหน่นิดนึงค่ะ นะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เปิดไฟกลางๆเคี่ยวไปเรื่อยๆช่วงที่เคี่ยวค่ะ พี่น้องพยายามช้อนฟองออกนำนะคะ ฟองของขาหมูค่ะ พี่น้องช้อนไขมันช้อนฟองเพราะว่าถ้าเราเปิดไฟแรงแล้วเราบ่ช้อนฟองนะคะน้ำมันก็จะขุ่นขุ่นบ่เป็นตากินเลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเปิดไฟกลางๆก็ช่วงแรกๆนี่ให้ช้อนออกแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ ไขมันเราแตกแล้วมันจะ น้ำบ่งามนะพี่น้องนะคะอย่าบ่ฮู้สิอธิบายจั่งใด เพราะว่า อย่าเฮ็ดเองอย่าก็เว้าภาษาบ้านบ้านก็ได้อยู่นะคะนี่ค่ะให้ฟ้าวตักออกเลย นี่ค่ะ ส่วนน้ำตาลเด้อค่ะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลทรายนะคะ ให้พี่น้องใส่ช่วงที่หมูเรานุ่มนะคะไข่นี่บ่มีปัญหาค่ะ แต่ขอให้หมูเรานุ่มแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่อยใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าบ่ซั้นมันสิรัดนะคะ รัดให้ขาหมูเราแข็งบ่เป็นตากินค่ะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะรอให้น้ำเดือดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ให้ฟ้าวช้อนฟองออกเลยเด้อค่ะ พี่น้องนะคะถ้าฟองมันแตกนะคะ มันสิเฮ็ดให้น้ำซุปเราขุ่นนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ช้อนไปเลยค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ พี่น้องเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะเยาบ่สามารถจะบอกได้ว่าจักชั่วโมงนาทีนะคะ พี่น้องเคี่ยวจนกว่าขาหมูเราสิเปื่อยนะคะเราค่อยมาปิดท้ายด้วยไข่พะโล้แล้วก็น้ำตาลนะคะส่ำนี้ล่ะค่ะ พี่น้องหมูไข่พะโล้นะคะเฮ็ดง่ายกินแซ่บค่ะ ขอให้มีกลิ่นพะโล้ก็พอค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเยาพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งหลังจากขาหมูเยาเปื่อยได้ที่นะคะ จะพามาใส่ไข่ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเยาเคี่ยวนะคะ มาได้เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ทีนี้เยาก็จะเอาไข่พะโล้ที่เยาผัดไว้นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย นะคะ ล้างกระทะใส่ลงไปนำค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พี่น้องเยาก็สิเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ จักประมาณสามสิบนาทีค่ะค่อยใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลทรายลงไปนะคะแล้วก็เคี่ยวต่อจนหมูเปื่อยนะคะ พี่น้องซึ่งเยาสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่า มันบ่มีอิหยังค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่แต่น้ำตาลแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูเราสิเปื่อยนะคะ ที่หลักๆที่สำคัญเยาก็เฮ็ดให้เบิ่งเบิดละค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเยาใส่ลงไปในตอนนี้นะคะ พี่น้องนะคะ หมูมันก็สิกระด้างเกินไปนะคะสำหรับผู้เฒ่าที่เยาเบิ่งอ่ะ เพิ่นก็สิกินบ่ได้นะคะ แต่สำหรับพวกเยาเองอะกินได้แน่นอนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเยาสิเคี่ยวอีกจักหน่อยหนึ่งนะคะแล้วค่อยใส่น้ำตาลนะคะทำได้ที่แล้วเรียบร้อยสิตักเสิร์ฟใส่ชามให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ไข่พะโล้นะคะ พี่น้องขาหมูพะโล้ใส่ไข่อ่ะเอิ้นง่ายๆเอิ้นจั่งใดก็ได้ค่ะหมูไข่พะโล้ก็ได้ค่ะพี่น้องแล้วแต่จะเอิ้นนะคะ แต่ว่าส่วนรสชาติพี่น้องปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของเด้อค่ะมักเค็มมากเค็มน้อยมักหวานมากหวานน้อยนะคะ ที่สำคัญค่ะช้อนออกเรื่อยๆค่ะฟองนะคะมันจะมีพวกไขมันหมูนะคะ พี่น้องนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเคี่ยวให้เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องหมูไข่พะโล้ค่ะทำง่ายกินอร่อยค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากเย้าเคี่ยวมาได้จนหมูเปื่อยเย้าก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ ที่นี่หมูนี่ค่ะ พี่น้องขาหมูนะคะ จะเปื่อยยุ่ยหอมน่ากินมากๆเลยนะคะ เครื่องพะโล้ของเย้าหอมหอมเพราะเย้าเอาไปผัดไปคั่วก่อนนะคะ พี่น้องนะคะ รสชาติจะออกหวานเค็มนะคะ หอมเครื่องพะโล้ค่ะนะคะ ที่สำคัญนะคะเย้าบ่ใส่ผงพะโล้นะคะ พี่น้องอันนี้ก็คือชอบไผชอบมันนะคะ ผู้ใดมักหอมกว่านี้ก็ใส่ผงพะโล้ลงไปได้นะคะ ขาหมูนะคะ พี่น้องหนังหมูดึงๆค่ะกับไข่นะคะ พี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะเป็นเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องเมนูที่เด็กน้อยนะคะโปรดปรานหลายๆค่ะ พี่น้องเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเฮากินได้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องก็สิมีหมุนเวียนไปจั่งซี้นะคะ พี่น้องกินแหน่นะคะ อาหารแหน่เฮ็ดกับข้าวแหน่นะคะ พี่น้องแล้วก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแหน่ถ้ามีโอกาสนะคะก็เอามาให้เบิ่งให้ชมไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องนะคะ มาจ้าแซ่บๆค่ะ พี่น้องไข่พะโล้ค่ะ